คือแบบหล่อๆแบบผมพอจะชนะใจพี่จูนไหมครับ
ชนะใจยังไงดีอ่ะงงเลยนะ
หล่อหล่อ
ชนะใจเหรอ
หน้าตาดีแบบผมอ่ะชนะใจป้า
หน้าตาดีแบบควายไม่เอาเลยครับ
ผมหล่อกว่าควายนะครับ ผมหล่อกว่าควายนะครับ
นมผงขี้โมขี้โมอยู่แล้วนี่ขี้โม ไอ้ขี้โม
กดแบ
เอ้ยกำลังต้นรีบไหน
เอารีบเล่นดิรีบเล่นก็จะแบกก็จะเป็นภาระผมผมก็จะแบกนะครับ
อะไร ขี้โมขี้โม
อ้าว อ้าวดูไว้ดูไว้แหกขี้ตาดูอย่าลืมแหก
เออจะ
แหกขี้ตาดูแหกขี้ตาดูดีๆว่าใครจะแบกครับ
ดู แม่ตาดูนะคะ
ก็รอดูนะครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
คือถ้าถ้าผมถ้าผมแบกชนะนี่บอกบอกรักผมได้ไหมครับ
บอกรักให้ควายบอกรักจะดีกว่านะคะ
<laughs> ผมไม่ทำให้เสียใจแน่ๆครับ
อะไรเหรอคะ
อี
เหม็นขี้ฟัน
ยิงดิยิงดิ
เออ
ยิงแม่วิ่งไปอะไรล่ะ
อ่ะน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งครับน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ้ ยลัดลัดลัด
เออน็อกหนึ่งครับน็อกหนึ่งเออเออเจ็บหนักนะเขาเจ็บหนักนะจังหวะนี้เจ็บหนักนะ
ตัวเองตัวเองครับเปล่า
อย่ามาพูดนะครับ
<laughs> เอ้ยไปไปไป
อาจารย์ เพื่อนรักเกียว ไอ้
โอ้มันมาอีกตัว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 บนหัวบนหัว
อยู่ไหนย่าหรอ
บนหัว
มันด้วยโอ้ยอยู่ฝั่งโน้นโอ้
ก็บอกว่าบนหัวไงบอกบนหัวไง
ย มันด้วยยังไงวะ
นี่นี่นี่
ทำสวนมันพี่ผิด
แหกขี้ตาดูนี่บนนี้บนนี้นี่นี่นี่
ตาดูแล้ว
เห็นไหมนี่
อยู่ไหนหรอ
ยิงแม่ยิงดิยิงดิ
เออ
แตก
อ้าว
แตก
ได้แล้วคิวเหรอไม่ต้องกลัวแล้วครับ
โนโนไม่รัดไม่รัดผมยิงคนเดียวผมยิงคนเดียว
อันนี้ที่ผมกูได้แล้วคิวเหรอไม่ต้องกลัวแล้วครับก็เข้าใจอะครับก็อันนี้ที่ผมฆ่านะครับผมฆ่าไปหมดเลยอะครับคนดูก็ไม่อยากจะพูดเยอะ
คนเดียว เอ้ยภาระเก่งตรงไหน
เก่งเกินขอโทษทีครับหนูขอโทษทีพี่ขอโทษทีไอ้เนาะโทษที
ไม่ไม่ครับภาภาระผมครับภาระผม ไม่ไม่เก่งไม่เก่ง
อะไรอะไรครับอะไรอะไรครับผมไม่พูดครับผมไม่พูด
ดูดูดูครับดูใครได้ค่าครับศูนย์คิว
เออไม่ครับผมผมฆ่าผมฆ่าหมดตี้อะครับพี่ขอโทษทีนะไอ้น้อง
ดู
ที่มันกัดกันไป
สงสัยลืมเอาตาเล่นนั่นเนี่ยครับเบาดูไงเบาดู
ก็ เพราะว่าพี่มันเก่งเกินไปไอ้น้อง
โนโนพี่เบาดูเกินพี่เบาดูเกินพี่ลืมเอาตาเล่น
นมผงว่า ที่นมผงขี้โม้ก็มันขี้โม้จริงๆ
มาดิ ตรงนี้นี่
เออเออ น้ำผงจะไล่คิวอ่ะคนดูดูทำนี่ครับ
โทษทีครับผมเปิดหัวครับ
เอ้ย
ผมเปิดกระบาลครับผมเปิดกระบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวตบกระบาลแยกเลยแยกโยกแยกโยกแยกเคยเห็นนะเปล่าเก่งรู้ตูดไปหมดแล้วนะ
หอม หอมหอมแก้มผมก็ได้นะครับหอมแก้มได้อยู่ครับ
เอ้ย เอ้ย มันแหกคิดมันแหกเที่ยว
หอมแก้ม โอ้
เฮ้ย
อู้ดาวพี่จูนนะไม่วิ่งตัดหน้าทำไมอ่ะหน้าเล่นปึกอีกแล้ววิ่งมาตัดหน้า
มันอยู่ไหน
เล่นโคตรปึกเลย โอ้เล่นปึกเกิน
เข้าหลังมันเข้าหลังเหรอมันอยู่ไหนอะ
หน้าเล่นปึกอีกแล้ว
อ่อนให้ชายถอยไม่เอาไม่พูดมันโป มึงเห็นไหมมันโป
โอ้ร้องปึกร้องปึก
อะไรอย่ามาพูด มันโป
เออมันโป๊มันโป๊ มันโป๊
ไอ้จุนเครียดเลย
เครียดดีครับเล่นไก่กับเพื่อนนะครับภาระเพื่อน จริงๆต้องเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามา
กำลังใจเอากำลังใจมันเป็นกำลังภาระเพื่อนหรือเปล่าเอาให้พูด
อ้าวพี่จูนอะภาระครับพี่จูนไอจูนภาระไอจูน
โอ้
เห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่นสองตัวสองตัว
ไอ้เกินไปไงคนดูแบบก็คิดว่าไอ้จูมันเก่งไอ้จูมันโนหนึ่งโนตึงโนสอง
เอ๊ะใครคิดครับใครคิด
ใครคิดอะไรก่อนครับอะไรคิดอะไรก่อนครับเดี๋ยวตบกระบาล
ใครคิด ใครคิดว่าพี่จูนโนหนึ่งโนตึงอะไรใครคิดครับผมครับผม นมผงโนหนึ่งครับนมผง
ไปทำไม
number one number god ภาคอีสานครับเอาดิยิงดิยิงดิ ผมมาผมมา ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งกับอีกตัวอีกตัว เอ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่กับผม
หัวแตก ขาตักหนึ่ง
อยู่กับผมอยู่กับผมหัวแตกแล้วล่ะ อ้าว
โอ้เข้าใจ
นี่ ดาวสอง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 ครับดาวสอง
ไอ้บ้า
เจจูนอย่าบอกเยอะเจจูนเจจูนเล่นเออนาดูดูครับดูใครแบกใครแบกนมผงแบกครับนมผงแบกครับ
อยู่ไหนอ่ะ อะไร ไอ้ตือ
อ้าว ร้องอัดตัวอัดหัวครับยิงหัวครับ ขึ้นยิงหัวครับ โทษทีค่ะมันขึ้นยิงหัวจ้ามันขึ้นยิงหัวจ้า
มันน่าตัวจ้า
อ้าวอันนี้ไม่ได้อัดตัวเหมือนกันค่ะยิงหัวเหมือนกัน เออยิงหัวเหมือนกัน
ไม่ไม่มันคือตัวไม่ต้องพูด เออ มันคือตัวไม่ต้องพูดเอออย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องครับอย่าร้อง
ไม่ร้องครับจะให้
โกหก โกหกอย่าขี้โกหก
เอ้ ยมามาจะ โอ้ เจจูนเจจูน ดึงผมหน่อยดึงผมหน่อยหุยน่ารักมากเลยครับน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
มันอยู่ไหนครับนะพูด
พอพอไม่พูดแล้วก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย
แอบ
เจอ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  ผมผมอู้เพื่อนลาดเพื่อนลาด
อยู่เนี่ยน้ำโถมันดันให้ทำไม
เพื่อนลาดบอกว่าเพื่อนลาดผมยังไม่ได้ยิงเลยเพื่อนลาดบอกว่าเพื่อนลาด
เดินเล่น
ผมยังไม่ได้ยิงเลย
ไม่คือมึงจะเดินเล่นทำไมอย่างเดียวมึงไม่ทำอะไรเลยอย่าเป็นภาระให้เพื่อนอีกแล้วกูจะร้องไห้ว่ะ
ไม่ <laughs> คือรู้รู้รู้ตัวเขาดีแล้วนะครับ รู้ตัวเขาดีแล้วครับ
เขายิง เดินเล่นเลย
นี่นี่เบอร์สามนี่เบอร์สามคีรัตพี่เบอร์สามอะคีรัต รัดพอ
ล้างอ่ะล้าง
รัดพอๆกับพี่จูเลยคีรัตเหมือนกันเลย
เดี๋ยวกูไม่ชบอ่ะเอาดิ
อ่า โอ้ใจร้ายเกินใจดำใจดำ
เฉยแอคล่ะ
ใจดำใจดำ
ทำอะไรยิงยิงวิ่งเออยิ่งวิ่งเช้าอ่ะหูแม่งดูดิ
ดู วิ่งเลยว้าวว้าวเอายิงยิงดิยิงดิ ยิงโอ้ เล่นโง่เกินขนาดผมรับไม่ไม่ผมรับกระสุนปืนให้จะยิงมันไม่ได้ เล่นปึกจริงๆ เล่นปึกไป ผมรับลูกตีนให้อย่างเดียว
เพื่อนมันชอบกูดิเฮ้ย
ไปตายไปตาย ไปตาย โอ้พี่เบอร์สี่พี่เบอร์สี่ถ้าชุบภาระนะเนี่ย
โอ้ย
เออเออเออ
ถ้าตาย เลยนะ
เอออ่าเพื่อนไม่ดึงด้วยอ่ะเพื่อนไม่ดึงด้วยอ่ะ อยู่กับพี่เบอร์สี่อยู่พี่เบอร์สี่
ไม่
นี่เอาดิเอาตายวงเพื่อนเราตายวง
ไม่ ตาย ไอ้โง่
โอ้ยแชมป์ แชมป์เลย แชมป์เลย ไม่มีพี่ไม่มีพี่จูนแล้วแชมป์เลย
พี่แปมครับ
โอเคครับน้องจูน
เออคือว่า คือว่าผมมีอะไรจะบอกครับน้องมีอะไรจะบอกครับ
ว่าว่าไงครับ
ผมนะชอบผมครับแต่ผมมาชอบคุณได้ไหมครับ
พี่รอฟังอยู่ครับ อะไรนะอะไรนะ
คุณชอบผมผมชอบคุณ
ไม่ไม่ค่อยชัดเลยครับอะไรนะ
ผมชอบคุณผมชอบคุณ เออกูไม่เล่นแล้ว
อุ้ยพี่จูนบอกรักผมเหรอครับเนี่ย โอเคนะครับถ้าใครดูคลิปจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบอกแล้วผมจะไม่บอกรักเจจูนผมจะไม่บอกรักเจจูนนะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นกับเจจูนอีกหรืออยากให้ผมแบบมาแก้มือไปเปรเจจูนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมคอมเมนต์มานะอยากให้ทำคลิปอะไรไปครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี
Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy?